มีหลายคนเลยบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ยอมลาออกเพราะว่ายึดติดกับ
ไม่มีความรู้สึกผิดอย่างแท้จริง
ก็ยังยืนยันนะครับว่าเมื่อกระบวนการสืบสวน ในชั้นยุติธรรมเสร็จสิ้นลง เมื่อถ้าบอกว่า ปูอัดผิดเนี่ยก็พร้อมที่พิจารณาลาออกครับ
มีหลายคนเลยบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ยอมลาออกเพราะว่ายึดติดกับตำแหน่งหัวโขนของสสซึ่งมันขัดแย้งกับอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลคุณปูอัดรู้สึกยังไงกับคำครหานี้บ้างครับ
ทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ก็ยังคงบอกว่าวันนี้ทุกท่าน สามารถวิพากษ์วิจารณ์ปูอัดได้ครับ เพราะวันนี้ผมทราบดีแล้วว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะ ครับ
พรรคใช้คำว่าเราไม่มีความรู้สึกผิดอย่างแท้จริงเรา
ทำไมถึงเกิดความรู้สึกแบบนั้นอะว่าเขาถึงไม่เชื่อเราว่าเราแบบเราไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย
ผมชี้แจงกับทุกคนนะครับว่า วันนี้ จริงใจเนี่ย มันก็ ผมว่ามันก็ตีความได้หลายอย่างนะผมก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพราะวันนี้ ผมเป็นแค่ บุคคลหนึ่งที่ออกมาจากพรรคแล้ว